น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูร สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี จันทบุรีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ หกพันสามร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหก ของพื้นที่ภาคตะวันออก และร้อยละ หนึ่งจุดแปด ของพื้นที่ประเทศไทย ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสระแก้ว ทิศใต้ติดต่อกับทะเลอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดตราดและราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี ลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าไม้ภูเขา ที่ราบสลับภูเขา ที่ราบชายฝั่งทะเล และป่าชายเลน ลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเมืองร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบ อำเภอ เจ็ดสิบหก ตำบล เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น แปดสิบสอง แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง ห้า แห่ง เทศบาลตำบล สี่สิบสอง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สามสิบสี่ แห่ง มีประชากร ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน เป็นชาย ร้อยละ สี่สิบเก้า เป็นหญิง ร้อยละ ห้าสิบเอ็ด มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท รายได้ต่อหัวประชากร สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง บาทต่อคนต่อปี มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม ภาคการเกษตร ร้อยละ ห้าสิบแปด แปดหมื่นสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ภาคบริการร้อยละ สามสิบหก สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ภาคอุตสาหกรรมร้อยละ หก แปดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ศักยภาพด้านเศรษฐกิจ หนึ่ง เมืองเกษตรกรรม จันทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้และสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและมีมูลค่าสูง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญอาทิ ทุเรียน พื้นที่ปลูก สองแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ผลผลิต สามแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง ตัน มูลค่า สี่หมื่นสามสิบหก ล้านบาท ลำไย พื้นที่ปลูก สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ไร่ ผลผลิต สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตัน มูลค่า เก้าพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท มังคุด พื้นที่ปลูก หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ไร่ ผลผลิต หนึ่งแส สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ ตัน มูลค่า สี่พันแปดร้อยเจ็ด ล้านบาท ยางพาราพื้นที่ปลูก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ไร่ ผลผลิต หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ตัน มูลค่า สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เงาะ พื้นที่ปลูก ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด ไร่ ผลผลิต เก้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบหก ตัน มูลค่า สามพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ลองกอง พื้นที่ปลูก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด ไร่ ผลผลิต สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ตัน มูลค่า หนึ่งพันหกสิบห้า ล้านบาท พริกไทย พื้นที่ปลูก เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ไร่ ผลผลิต สามพันหกร้อยยี่สิบสาม ตัน มูลค่า สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ด้านประมง มีสินค้าที่สำคัญคือ กุ้งขาวแวนนาไมและกุ้งกุลาดำ มีเนื้อที่เลี้ยง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ ผลผลิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัน มูลค่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท สอง เมืองอัญมณีและเครื่องประดับ จันทบุรีเป็นแหล่งซื้อขายและเจียระไนอัญมณีที่มีคุณภาพ และมีชื่อเสียงระดับโลก รวมถึงการเป็นผู้นำในการเผาพลอย เพื่อเพิ่มมูลค่ามาตั้งแต่อดีต มูลค่าการค้า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาท สาม เมืองการค้าชายแดน จันทบุรีเป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ เชื่อมต่อการค้าชายแดนไทย กัมพูชา มีช่องทางการค้าชายแดน ห้า จุด มูลค่าการค้า สามหมื่น ล้านบาท สี่ เมืองน่าเที่ยว จันทบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม นิเวศ วิถีชีวิตชุมชน และท่องเที่ยวทางทะเล มีนักท่องเที่ยว สองจุดห้าสาม ล้านคน สร้างรายได้ แปดพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท จันทบุรี อัญมณีตะวันออก